NY Factory.
ก็สวัสดีครับ ชาว 4.0 FAM นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมได้นัดกับ พี่ตีก็คือสมาชิก ห้อง VIP ของเรานะมาเพื่อนะครับจุดประสงค์เนี่ยให้สมาชิกในห้อง V นะครับได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าประสบการณ์ของคุณ นะครับ จะมากจะน้อยผมว่ามันไม่สำคัญ เพราะผมเชื่อว่ายังมีคนอีกมากมายที่เขายังไม่ได้เริ่ม ผมเข้าใจนะว่าคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็ไม่เข้าใจบุคคลที่ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะนะครับ เรียกว่า โดนมาหลายรูปแบบ เจ็บมาหลายรูปแบบได้บ้างเสียบ้างนะครับ จนมาเจอสิ่งที่ใช่ไหมหรือยังไงได้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของตัวเองนะครับ ซึ่งมีคนอีกมากมายเลยนะครับ ที่อยากได้รับการถ่ายทอดของคุณตรงนี้ คุณไม่ต้องเป็นอาจารย์ คุณไม่ต้องเก่ง มาแชร์ให้ฟัง ใช้คำพูดศัพท์ง่ายๆ เพราะว่าอย่างน้อยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเข้ามาในวงการนี้ครับ ในการแชร์ประสบการณ์โดยตรง ไม่ใช่ว่า พูดแต่เรื่องสวยหรู แง่ลบเป็นยังไง แง่บวกเป็นยังไง ผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ ของแต่ละคน ผมแนะนำว่าถ่ายทอดเถอะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันในรูปแบบที่ตรงๆ ง่ายๆ เข้าถึงได้ใน ทุกชนชั้น แบบที่เขาอยากจะเข้ามา ในวงการ crypto ตรงนี้นะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้อง ในการสอบถามเนี่ยเกี่ยวกับพี่ตีเนี่ยไม่ได้สอบถามเพราะว่าพี่ตีเก่งเป็นเซียนเป็นกูรูแต่สอบถามเพราะว่าเป็นบุคคลที่
ดี
ผ่านประสบการณ์การเล่น crypto เคอเรนซีมาเยอะไม่เรียกว่าเจ็บตัวมาดีกว่า แล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเจอแต่เขาเจอแล้วว่า อย่างน้อยเนี่ยผมขอสอบถามพี่ตีอย่างแรกเลยว่า รู้จัก crypto เคอเรนซีหรือบิตคอยน์เนี่ยได้อย่างไรแล้ว เริ่มกับมันยังไงครั้งแรกเลยเริ่มมันเพราะอะไร
ครั้งแรกจุดเริ่มมาจากเพื่อนคนหนึ่ง ชวนไป BitConnect เข้าไปได้สัก3 วันก็บินเลย
<laughs> 3วันใช่ไหมพี่
นั่นคือจุดเริ่มต้น มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่อยากทำอะไรแล้ว ไม่อยากมีลูกน้อง ที่ไม่อยากออกสื่อเพราะเรื่องนี้แหละ ประกอบกับมันมีไอ้บ้าคนหนึ่งอยู่อเมริกา
อืม อ่า
โยนกราฟมาให้อ่านเอ้ยแม่งตรงดีเว้ย
อ่า
เราก็ไป add friend มัน ไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็เข้าไปในกลุ่มที่เขาคุยกัน
อ่า
สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ การที่มีคนเอาอะไรไม่รู้มาโยนให้ แล้วก็มีคนไปด่ามันก็น่าสนใจหนักเข้าหนักเข้ามันเริ่มขายของ
อ๋อ อื
เอาให้เข้ากลุ่มวีไหมเท่าไหร่แล้ว
ม อืมอืม
1,500ตัง 1,500วันนั้นเราไปกินด้วยกัน 1,200อ่ะคืนนั้นก็รวม 2,000 แล้วก็คิดไปคิดมา กินเหล้าคืนเป็นหมื่นก็เคย
อ่า
คืนครึ่งแสนก็เคยแล้วกระโดดเข้าไป ผลปรากฏว่า มันโอนยากก็เอา3 เดือนแล้วกัน
อ่าทีเดียวเลย
วันแรกก็เข้าไปด้วยความเหมือนกับทุกๆคนที่เข้าไปในห้องวีใหม่ๆ ของมันแรง all in ทิมแม่งเลยพูด หลุดมาวันนั้นเราได้มา 5,000 กว่าบาท
ก็
วันแรกเทรดแรกเทรดเดียวได้กลับมาอยู่ 5,000 กว่าบาท เราก็บอกอ้าวเฮียแม่งจริงนี่หว่าความที่ไม่มีเรายังไม่รู้จักคำว่าวินัย
<laughs> อ่า
เราไม่รู้ว่าเราต้องมีวินัยไง เราไม่รู้ว่า มันควรจะอหรือไม่อรู้แต่มีคนมาพี่อย่างนั้นสิพี่อย่างนี้สิแล้วเราก็ทำตาม อย่างที่ได้เตือน กับรุ่นน้องใหม่ๆในห้องว่าเฮ้ยอย่า all in นะเว้ยแบ่งสีไม้นี่แม่งก็เสี่ยงขี้แตกแล้วเพราะว่านายเหมปล่อยมา3กราฟต่อวันจะเหลือไม้เดียวไว้แก้พอร์ตซึ่งยากนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า ใช่ครับใช่ใช่
แล้วไอ้ประเภทที่ว่า all in แล้วดอยแล้วไม่ยอมปล่อยทั้งหลายไม่มี stop loss เนี่ย
อืม
ตายกันมาเยอะเฮ้ยจารย์เหมทำไมมันไม่เข้า
อ่าอ่า
สงสัยแม่งมั่วละโดดออกพอโดดออกปุ๊บแม่งเข้าทันที
อืม
นี่คือธรรมชาติแห่งกราฟ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนที่พี่ตีกำลังจะอธิบายเนี่ยคือ พี่กำลังจะบอกว่าต้องให้เวลากราฟ
หนึ่งต้องให้เวลาอันที่สอง เรื่องวินัย
อ่า
สำคัญ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราพูดในเรื่องของสายเทรดไม่ใช่แค่ว่าซื้อใน Exchange แล้วก็เอาไปดองไว้แล้วรอมันขึ้นแล้วไปขายอันนั้นเขาเรียกว่าก็สายโฮธรรมดาหรือเรียกว่าเก็บตอนพี่เริ่มเล่น
ขุดมาเทรด ไม่ใช่
Bitcoin เนี่ยหรือ Cryptocurrency เนี่ยคำว่าเทรดของพี่เนี่ย หรือว่าคำว่าได้เข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปลงลึกกับมัน คนรอบด้าน feedback ของคนรอบด้านอ่า
ก็มีคนเดินมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นของหลอกลวงนะ มันไม่มีตัวตน
ครับ
ก็โอเคแต่จุดนั้นคือผ่านมาคือจุดนั้นคืออ่านหรือว่าดูเรื่องโครงสร้างตัวนี้มาพอสมควรเราก็พอรู้เรื่องบ้างแล้วก็มองอยู่ 2-3 สายมองสาย ขุดมองสาย ICO
อืม
อีกอันนึงคือสายแหกขี้ตาตาขึ้นมาก็เริ่มมีความหวังว่าไอ้ ICO ที่จะซื้อไปเนี่ยจะได้
จะ อ๋อเหมือนจะถูกหวย
แล้วก็ไปหาฐานมา สายแหกขี้ตานี่คือไปแหกขี้ตาชาวบ้านว่า
หลังจากที่พี่ได้เล่นมาสักพักแล้วเนี่ยเคยเจ็บตัวจาก BitConnect ต้องพูดอย่างนี้เคย สับสนงงว่าจะเล่นหรือหากำไรจากมันได้ยังไงอีกหลังจากบิน แล้วก็ได้เข้ามาในห้อง V ซึ่งถ้าพูดจริงๆแล้วก็เหมือนพวกเราขายของเหมือนอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า พี่มีอะไรจะบอกไหมกับคนที่จะเข้ามา
อันที่หนึ่งต้องถึงพระสุธาเป็น
ยังไงครับโดดร่มเป็น
โดยส่วนใหญ่ติดดอย
ก็พูด
คืออะไรก็คือเข้ามาแล้วลงทุนแล้วดูแล้วว่าเฮ้ย มันไม่ได้ stop loss อยู่นี่ถึงจุดปุ๊บขายทิ้ง
อืม
ถ้าใครอยากจะเข้ามาตรงนี้อย่างแรกต้องถึงพระสุธาเป็น
อืม
ต้องกล้าที่จะออกมาจากจุดที่คุณขาดทุน
อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเจอบ่อยคือ คนเริ่มเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอาเงินมาก้อนนึง
ติดดอย
แล้วก็ใส่ไปเต็มๆนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับ คุณไม่ได้เสียเงินให้ใครเลย คุณเสียเงินให้พวกเรา เสียเงินให้กับคนเทรด
จริงๆ
เพราะว่าเราดูแล้วคุณดันให้พวกผมได้เงิน แล้วพวกผมก็เอาเงินออกมาใช้ แต่พวกคุณก็ไม่กล้าเอาออกมาใช้ ในห้องจะบอกตลอดก็คือ อย่ารัก เหรียญ อย่ารักกราฟ ซึ่งถามว่ามันผิดไหม จริงผิดกับเทคโนโลยี เขาต้องการให้ผู้คนรัก
คนมาช่วยหนุน
ใช่ แต่ผมกำลังมองว่า มันมาแน่ครับเทคโนโลยี แต่คุณต้องเลือกเป็น ไม่ใช่ว่ากระจาย ICO แบบ กระจายไปหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่าใครจะอยู่รอด
ถ้าพูดเรื่อง ICO ขึ้นมา คำหนึ่งเลยนะผมบอกผมไม่เชื่อ แต่ทีนี้อยู่ๆบอกมาระดมจากประชาชนทั่วไป90%
บิน
มุดมั้งไม่ใช่บินมั้งจากนั้นอีก10ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง จะออกมาเป็น product จริงๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่
ด้วยหลายๆอย่าง
ก็ไม่ได้โจมตีสาย ICO นะสาย ICO มันก็มีจริง
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่กว่าจะไปเจอจริงอ่ะ
ก็ผมให้เหตุผลนี้แล้วกันครับ ว่า อย่างสมมุติมีเงิน 100,000 บาท คุณเอาไปลง ICO ซึ่งไม่รู้ว่าบินหรือไม่แบบซึ่งไม่รู้ว่ามุดหรือไม่มุด ถ้าบอกอย่างนี้ก็คือเจ๊งหรือไม่เจ๊งอ่ะแต่ 100,000 บาท คุณก็มองว่าทำไมคุณไม่เอามาทำธุรกิจของคุณเองในการเทรด มันก็เหมือนกับการคุณได้บริหารเงินของคุณเอง แล้วถึงเวลา ICO ตัวนั้นที่คุณเล็งไว้อ่ะ มันตอบโจทย์ แล้วถ้าคุณอยู่สายกราฟคุณจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรขึ้นตลอด มันต้องมีลง
แล้วก็ไม่มีอะไรลงตลอดไม่มีขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น
นอกจากบิน
คุณเอาเงินแสนหนึ่งมาสร้างมูลค่าให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วคุณค่อยจับ ทัศนคติ ที่ พี่ตีมอง ในมุมมอง กับ ห้อง VIP 4.0 ของเรา
ห้องวีเป็นยังไงเหรอ ถ้าไม่มีเวลามาศึกษาเรื่องนี้จริงๆเยอะๆเลยนะก็โอเคเพราะมันมีหลายเหรียญให้เล่น
ส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้มีจริงๆนะครับ ในห้อง VIP ก็คือทุกคนควรจะมีเวลาและใส่ใจนิดนึง เพราะว่าสาเหตุที่ทุกคนไม่ได้กำไรหรือติดดอยหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาผมแนะนำว่าอย่าเล่น
ใช่ แต่มันก็มีเวลามีวิธีนะเพราะห้องวีมันจะมีห้องไอ้สัญญาณพ่วงอยู่
Signal บอก ใช่ คือเราพยายามจะหา เขาเรียกว่าเครื่องมือช่วยให้คุณ สะดวกสบายแหละ พูดง่ายๆ แต่ผมอยากให้การเรียนรู้ จริงๆ คุณไม่ต้องมาเรียนคอร์ส basic หรือ advance ด้วย แต่ให้ลองอ่านศึกษาในห้องอ่ะ เขาจะมีคนคอยบอกคอยอะไรอยู่แล้ว
ถามปัญหาที่ตัวเองคิดว่าโง่ที่สุดอ่ะมันจะมีคนเกินครึ่ง
และ ทุกคนพร้อมบอก ทุกคนพร้อมบอกครับ ในห้องวีมีแต่คนพร้อมบอกหมดเลย แล้วทุกคนไม่มีใครเกี่ยงกันด้วย ช่วยเหลือกันตลอด
มันอาจจะมีกวนๆนิดนึงแต่คนกวนๆอ่ะตัวช่วยเลยแหละ
ถูกต้องครับ มีแต่คนหวังดีต่อกัน ผมเลยอยากให้หนึ่งก็คือ อย่าทิ้ง อย่าห่าง ก็คิดง่ายๆคือเงินคุณ คุณกำลังทำธุรกิจของคุณเอง กำลังจะสร้างตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณจะทำธุรกิจแล้วคุณไม่ศึกษามันเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเอาเงินไปลงทุน100,000แล้วได้ผลตอบแทน 30% เหมือนขายตรงเหมือนที่เขาโฆษณากันมันเป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้มันไม่ได้รวยง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้
เป็น
สิ่งที่พี่ตีฝากเนี่ยก็คือถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วก็ สำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ผมคิดว่า อาจจะได้ประโยชน์เนี่ย ไม่มากก็น้อย อาจจะไม่ได้พูดเชิงวิชาการไม่ได้พูดว่าเทคโนโลยีมันคืออะไรเทรดมันเป็นยังไง TA เป็นไงอันนั้นเดี๋ยวเรื่องคลิปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มเติมแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่จะไม่มีใครเขาบอกคุณ
ค่อยอีกทีหนึ่ง
ก็คือบุคคลแบบนี้นะครับเพราะว่าต่อให้เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นกูรูขาใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะบอกแต่ว่า มันคืออะไรเขาทำยังไงอะไรแต่ไม่มีใครพูดถึงการเจ็บจริงประสบการณ์ลำดับขั้น อันนี้ผมอยากสะท้อนให้เห็นว่า ตรงนี้มันซื้อไม่ได้คุณเดินไปถามเขาเนี่ยพี่เล่นอะไรเล่นบิตคอยน์เหรอพี่ได้เท่าไหร่คุณก็ยังอยากจะรู้แต่เรื่องสวยงาม ไม่มีใครมาบอกประสบการณ์จริงคุณไม่มีใครมาพูดเรื่องความจริงกับเราทุกวันนี้เพราะฉะนั้นผมแค่อยากสะท้อนให้มันเรียวที่สุดให้ทุกคนที่กำลังจะเข้ามาไม่ใช่ต้องเป็นคนที่
เตรียมตัวให้ดี
ไม่ใช่เป็นคนเก่งไม่ต้องเป็นคนเก่งไม่ต้องเป็นคนดังไม่ต้องเป็นอะไรแต่ขอให้
มีวินัย
มีวินัย หมั่นศึกษาแล้วก็ลองเข้ามาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างว่าทุกวันนี้โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับโอเค ยังไงก็ขอบคุณพี่ตีนะครับที่
ได้
วันนี้พาผมทัวร์เชียงใหม่นะครับจริงๆก็หลายวันแหละแล้วก็ ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผมจะมีโอกาสได้ต้อนรับ พี่ตีบ้างนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับครับพี่ตี